วันนี้เราจะไปกอเซโล จะเจออะไรบ้าง ถนนดีแค่ไหน ลำบากไหมกับการไปคนเดียว กอเซโล ภาพจริงคนจริง ไปกับ Tee ไหน
ติดละ สวัสดีจ้า นี่เราก็ออกจาก อะไรนะ ม่อนกวางช่า นี่เราก็ไป กอเซโล ประมาณแปดสิบกว่ากิโล ดูสิเป็นยังไง ไหนๆก็มาไกลแล้ว
อันนี้ผมก็มาถึงจุดชมวิวแม่น้ำสองสี อยู่เยื้องๆกับ อุทยานแม่เงา ก็แวะพักรถพักตูด เข้าห้องน้ำ
อ๋อ มีสองแม่น้ำ อ๋อ เหมือนกับบ้านเราเลย แม่น้ำเจ้าพระยา สองสี บรรยากาศ โคตรฟินเลย นะครับ มีร้านเหล้าแถวนี้สบายเลย มีทั้งหุบเขา มีทั้งแม่น้ำ เก็บตังค์ซื้อบ้านแถวนี้ มี น้องควายเต็มเลย แวะพักรถร่มรื่นครับผม บรรยากาศดี มีศาลงศาลาด้วย มีปลั๊กไฟด้วย ฉี่ก่อนดีกว่า
หลังจากนั้นผมก็อัดยาวมาที่อำเภอสบเมย มาช้อปปิ้งเสบียงที่เซเว่นสักนิดหน่อยก่อนที่เราจะขึ้นกอเซโล มีของขายเยอะครับวันนี้เราก็มาตุนเสบียงก็เติมน้ำมันแถวนี้ได้เลย เป็นจุดฟาร์มอย่างดี
กันต่อ แวะเซเว่น เราอยู่ที่เซเว่นศพเมย จุดหมายกอเซโลป่ะ มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเราซื้อไก่ย่างข้าวเหนียวไปแล้ว
ก็ออกมาจากสบเมยนิดหน่อยครับ ประมาณ สองสามร้อยเมตรเข้าหมู่บ้านแม่ ขตวน แถวนี้ก็ มีปั๊มน้ำมันเหมือนกันนะหน่อยเดียวครับ ออกมาจากไอ้ตลาดนิดเดียว
แม่น้ำยวม บ้านเล็กครับ
ปั๊มหลอดเพียบเลย อันนี้ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะนะครับ ทางไป กอเซเรลก็ยี่สิบแปดโล จะมีป้าย บอกทุกระยะครับ ไม่ต้องกลัวหลง
ไปทางไหนวะเนี่ย ซ้ายหรือขวา บอกเลยว่าเจ้า โอ้โห หน้าฝนไม่ต้องพูดถึง แค่หน้านี้ก็แย่แล้วเนี่ย เขาเรียกทางใช่ไหมเนี่ย หายใจหมด ยี่สิบสี่โล ไปสู้ๆยี่สิบสี่โล โอ้ no
ทางลงมันจะอันตรายหน่อย โอ้โห เปลี่ยนลายด้วย ไม่เป็นไรใช้หมดแล้ว ทางหมู่บ้านแม่กับตวนมันก็ดีอย่างก็คือมันจะใกล้กว่า
แก้วไอ้สัส
ทางไอ้สามแลบ ทางบ้านสามแลบ ตรงนี้มันก็จะเป็นหินลอยเยอะครับ ทางมันค่อนข้างจะทางลงชันอยู่ ต้องใช้เกียร์ต่ำเกียร์หนึ่งค่อยๆลงไป ถ้าล้มลมไม่ต้องบอกเลยครับ แขนเขินต้องมีหินติดขึ้นมา
อยากจะร้องเพลงโอ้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 อย่าล้มนะเพื่อน
กูมาถูกลายไหมเนี่ย ทางสุดยอด โอ้ โอ้โห ท้ายมันหนัก เหนื่อยโคตร มันคอยจะมาเลนกลางทุกทีเลยมันลื่น ขวามันก็น่ากลัวโอ้โห ได้ได้ ขอบคุณครับครับ ซ้ายก็เสียว โอ้โหทาง มาอย่างสุดยอด เหลืออีกยี่สิบกว่าโล ไอ้ทิศ โอ้โห เขาเรียกว่าทางใช่ไหม อือหือ โอ้ no เบ กูจะหลบไงดีวะ เฮ้ยเบรกเบรก
ไอ้ที่ นี่เลย อีกยี่สิบโล คุ้มไหมเอ่ย แต่เมื่อวานคุ้มไปละ สองคุ้ม คุ้มสามก็แฮตทริก โอ้โหทาง เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าหินลอย เยอะมากครับ ล้มไปไม่ต้องห่วงต้องมีติดอ่ะ <laughs> ล้มไปอ่ะศอกเสิร์กติดหินหมด
เราออกจากหมู่บ้านกระตวนก็จะเจอทางนี้ครับ ก็คือซ้ายไปกอไซโลขวาไป หมู่บ้านสามแลบ เดี๋ยวขากลับเราก็จะกลับทางหมู่บ้านสามแลบมันก็จะอ้อมหน่อยแต่มันทางดีกว่า อันนี้เราก็มาถึงป้ายจุดเช็คอินนะครับ ป้ายกอเซโล ตรงนี้ก็เป็นจุดแวะถ่ายรูปกัน ส่วนผมก็มาเส้นยี่สิบสองครับ ถ้าเส้นสิบแปดมันจะต้องผ่านน้ำเราไม่ได้ผ่านน้ำแล้วก็เส้นทางจากนี้ไปก็จะเป็นเส้นทางดีเลยครับ จะเป็นถนนคอนกรีตลาด ยาวเลยครับ กำลังทำอยู่ แล้วก็มาถึงอีกเส้นหนึ่งมันจะเป็นทางปิด คือเขากำลังทำให้ถึง จุดชมวิวกอเซโล เราก็ต้องอ้อมขึ้นทางซ้ายมือ ไปดูกันครับ ไปกอเซโล เขาเทปูนเราก็ต้องอ้อม อ้อมมา ก็ได้เจอวิว สวยอยู่ ทางนี้ก็จะมีลานกางเต็นท์เกิดใหม่เยอะครับ แต่ทาง ชันสุดๆ ดูทางสิครับ ชันมาก ผมก็เกือบเอาตัวไม่รอด ค่อยๆขี่ขึ้นไป
หมอกกลางดอยแคมปิ้ง อยู่ไกลไหมครับ กินก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย โอ้ กินก๋วยเตี๋ยวบนดอย กินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า ร้านก๋วยเตี๋ยว สองแผ่นดิน
ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งครับ เป็น ก๋วยเตี๋ยวสองแผ่นดิน ฝั่งไทยกับฝั่งพม่า มีแม่น้ำกั้นกลางอยู่ครับ มันเลยทำให้ทะเลหมอก สวยงามมาก
กินก๋วยเตี๋ยว วิวอลังการ นี่เป็นวิว ที่กางเต็นท์นะครับ ถ้ามาปักนี่ลง